หลังจากในช่วงที่แล้ว ทีม Victory Red ทำผลงานในเกม Beatbox Walking ได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ทีม Victory Blue กุมความได้เปรียบตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งขัน แล้วหนึ่งคะแนนสำหรับผู้ชนะในเกมนี้ จะตกเป็นของทีมไหนกันแน่ ไปชมกันต่อเลยครับ
ทีมสีน้ำเงินครับ จะส่งใครบ้างครับ หัวหน้าทีมฮะน้องออน
ค่ะ
ส่งใครบ้าง
บอกเลยว่าต้องส่งคนมีถ้วยเยอะไปก่อน
อ๋อ
ไม่ค่ะ แล้วก็น้องฟีฟ่าค่ะแล้วก็
ฟีฟ่า
น้องไข่มุก
น้องไข่มุก น้องฟีฟ่านี่คือชื่อเหมือนฟุตบอลนะฮะ
ครับผมจริงๆผมแอบรู้มาน้องฟีฟ่าเป็นคนร้องเพลงลูกคอสูงมากนะพี่โอ๊ต
ใช่ค่ะ
นี่พี่พี่ลองฟังก่อนเกินกว่าคำว่าเก่งอีกน้องฟีฟ่าจริงลูกคอเขาเยอะมาก
อ่ะลองดู จริงเหรอ ครับผม
คุกกี้เสียงทายเวอร์ชั่นฟีฟ่า
Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน
เตรงเตรงเตรง อ่า
อ่า
อาทีมสีน้ำเงินครับผมเป็นน้องฟีฟ่าน้องไข่มุกแล้วก็น้องสตังค์อ่ะประจำที่ครับ
อืม
ห้าสี่สามสอง ยาวยาว
สีพี่ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเหรอ
เป็นผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำแบบว่าคราบฝังลึก เดี๋ยวเออยกขา ยกขายกขา ยกขา
อันนี้ดีอันนี้ดี
สุดยอดสุดยอดหยุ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 ด
อ่า
หยุดหยุด เฮ้ย
ค่อยๆลูกค่อยๆอ่าเป็นตะคริวเหรอลูก เป็นตะคริวเหรอ
เออ เออเออเออ เออเออเออเพลงหยุดอยู่เพลงหยุดอยู่เพลงหยุดอยู่ พอพอพอกลับไปแล้วกลับไปแล้ว เดี๋ยวยกขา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 อ่า ยาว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 
ยกสูงลูก
เดินยกสูงยกสูง
ยกสูงฟีฟ่า
ยกสูง ยกสูงยกสูงเออยกขาสูงยกขาไม่ได้ให้แหกขา โอ้ยไอฟีฟ่าให้มึงยกขา ไม่ได้แหกขาเฮ้ย เออยกขายกขา โอเค เออยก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 
ระวังลูกระวัง
หยุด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 เฮ้ย ฟีฟ่าหนูจะหันตูดออกทีวีไม่ได้ ยาว
สีแดงบอกว่าแน่จริงเตะเปล่าแน่จริงเตะเปล่า
ยาว อ่า
เตะเปล่า
สูงสูงยกสูงสูง
ยกขาลูก
ยกสูงสูงเออ
เออ
ยกขาสูงยกขาสูง
เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
หยุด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 
ชอบสายตาสตางค์ที่มองพี่ชินมาก
ว่าเมื่อไหร่มึงจะเริ่มอีก เออเออเออ ปึ๊บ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  หยุดหยุดหยุด เย้ เดินกลับเดินกลับเดินกลับ ไข่มุกทีนึงไข่มุกทีนึงมา รอบนี้ไข่มุกเราชนะแล้วเดินแบบนางแบบเดินแบบนางแบบ เดินสวยๆนางแบบเลยนางแบบเดินสวยๆเออ
นางแบบเลยนางแบบนางแบบ
เออ เย้
และก็เป็นทีม Victory Blue ที่สามารถคว้าหนึ่งคะแนนในเกมแรกไปครอบครองอย่างเป็นเอกฉันท์จากปริมาณน้ำที่ต่างกันลิบลับเลยแหละครับ
อ่ะถามน้องๆได้เห็นพี่ชินขนาดนี้มีอะไรอยากจะได้ความรู้จากพี่ชินเพิ่มเติมถามได้เลย
อยากรู้ว่า beatbox เก่งขนาดนี้ใช้เทคนิคอะไรคะ แบบ จะได้ง่ายๆ เอาไปทำตามง่ายๆ อะไรเงี้ยค่ะ
จริง ๆ แล้วที่ที่ที่เมื่อกี้สสตางค์ใช่ไหมครับสสตางค์ทำจะค่อนข้างใกล้เคียงแล้ว
อืม
คือเราต้องเหมือนเราเลียนแบบจริง ๆ การ beatbox มันคือการเลียนแบบเสียงของกลองอย่างเงี้ยก็ต้องไปฟังฟังเพลงเยอะๆ แล้วก็ฟังเสียงพยายามจับเสียงกลองให้ได้อย่างเสียงเสียง kick
อือฮึ
ไม่ต้องเตะนะ เสียง
ครับ
kick นะครับก็ก็เราต้องแบบปิดปากนิดนึง ปิดปากไว้ก่อน แบบทำทำอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใกล้เคียง มันคือไม่ใช่แบบนั้นลูกไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมเพราะอันนั้นมันจะ พุ่งเลยนะครับ มันมันคือเม้มเม้มปากเลยเม้มเม้มปากเอาแบบ อย่างนี้บีบเอานะครับ เอ่อเดี๋ยวเอาทิชชู่มาซับหน้ากันด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะเพราะทุกคนหน้าเปียกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ท้ายสุดแล้วมันไม่มีทางทำได้ในหนึ่งวัน ทุกอย่างมันคือการฝึกหมด อย่างพี่ก็ฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับใช่ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับน้องๆจริงๆครับสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับการ beatbox ที่พี่ชินนำมาฝากกัน ยังไงก็อย่าลืมนำไปฝึกฝนกันด้วยนะครับจะได้เก่งเหมือนกับไอคอนของเรา
เอาละ เกมนี้นะครับมีคะแนนให้สะสมอีกสองคะแนน
ครับ
ปิดตาท้าใจครับ
ครับผม
กติกาเป็นยังไงครับพี่โอ๊ต
กติกาคือง่ายมากครับให้น้องๆเดินมานะครับผมแล้วก็วัดใจ
ครับ อืม
โดยการเอาเท้าของเราจุ่มลงไปในบ่อวัดใจ
เกมปิดตาท้าใจนี้ก็มีที่มาจากการที่ไอคอนของเราเคยเข้ารับราชการทหารมาก่อนซึ่งถือเป็นการฝึกฝนร่างกายและจิตใจโดยเกมนี้ member ทั้งสองทีมจะต้องส่งตัวแทนออกมาทีมละสามคนเพื่อปิดตาและล้วงไข่ออกมาจากกระบะคนละหนึ่งฟองโดยจะมีอุปสรรคสองรูปแบบก็คือกระบะด้านบนมีสิ่งแปลกปลอมปริศนาลอยปะปนอยู่กับไข่ที่น้องๆจะต้องควานหาอีกทั้งน้องๆจะต้องแช่เท้าจุ่มลงไปในสปาปลาที่กระบะด้านล่างอีกด้วยโดยไข่ที่น้องๆล้วงออกมาแต่ละฟองจะมีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ซ่อนอยู่ทีมใดได้จำนวนแต้มรวมกันมากที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับไปสองคะแนนครับ
ห้า สี่สามสอง เท้าจุ่ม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 จุ่มเลย จุ่มไปจุ่มไป ตรงเจอเลยเนี่ยนี่ไงเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง ลงเลยลงเลยจุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
ยิ่งเขี่ยมันยิ่งมานะลูกนะ
จุ่มไปเลย จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย โอเค มามือมืออันนี้มือปะเนี่ยเฮ้ย
ฮึบเดียว
ขยำเลยไข่อยู่นั่นแหละนั่นแหละไข่
เชง หยิบได้เลยหยิบได้เลยเนี่ย
หยิบเลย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  ไข่มันคือไข่ลูกเอ้ย ใช่นิ่มๆหน่อยไข่เลย
ตรงตรงยาวๆพี่ ยาวๆพี่เข่งเออนะ
นี่
มันยาวเกินอ่ะ
ล้วงเลย
นั่นแหละนั่นลงเลย
ลงเลยนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ไปโอเคมามาคนต่อไปคนต่อไป
นะฮะ นะคะ
มาแล้วน้องเนยมาแล้ว
ไปเลยลงเลยเท้าลงเลย
เอาจุ่มก่อน
เอาจุ่มก่อนลูก
จุ่มลงไปเลยจุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปเลยจุ่มขาไว้
โอเคไม่มีอะไร
สบายสบายเลยสบาย
อ่ะล้วงได้โอเค ไหนดูดิมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเท้าผ่านไปแล้ว
ครับผม
อยู่ที่มือแล้วเขาเนี้ย
บ้าเท้าผ่านแน่ใจมันมีอะไรเลื้อยมาเปล่าเฮ้ย
พี่ไข่มุกชอบใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องไห้เลยไอ้อุ้มกูบอกกี่ครั้งแล้วมึงอย่าแกล้งน้องไง
เฮ้ย น้องเนย โอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ขึ้นอีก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 ขวาขึ้นอีกขึ้นอีก
ขวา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 
เดินแล้วลูก
ขึ้นอีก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 อีกอีกเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มือมือขวา
เออ มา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 ออนแข็งแกร่งอยู่แล้ว ออนแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ลองตัวไม่มีอะไร
อ่ะลงไปเลยลงไปเลยมันจะกลัวมันจะกลัว
เฮ้ยแข็งแกร่งเว้ยแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแข็งแกร่งมาล้วงเลย
นั่นแหละ
ขยำเลยขยำเลยขยำเลยได้
โอ้ยเนี่ย
นั่นแหละไข่มันจะ เจอไข่แล้วครับ
ซ้ายซ้ายโอเค
เออนั่นแหละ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 
เฮ้ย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  ไอ้บ้า กูเหงาอยู่คนเดียวกูเหงากูกลัวคนเดียวเลยเนี่ย กูเหงา
เออได้แล้ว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 
ในที่สุดตัวแทนทีม Victory Blue ทั้ง สาม คน ก็สามารถพิชิตความกลัวหยิบไข่ออกมาจากกระบะครบ สาม ฟองจนได้ และในช่วงหน้าก็ถึงเวลาที่ทีม Victory Red จะต้องลงสนามกันบ้างแล้วเลยครับ